บ้านสองชั้นหรือบ้านชั้นเดียวแบบไหนดีกว่า ความฝันไม่มีวันใหญ่เกินไปหากเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเป็นจริง วันนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณกำลังจะเลือกสร้างบ้านหลังแรกของตัวเอง แต่ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเลือกแบบบ้านสองชั้นหรือบ้านชั้นเดียวดี บ้านสองชั้นนั้นมีข้อดีตรงที่ใช้พื้นที่น้อยกว่าบ้านชั้นเดียวนะครับเหมาะกับที่ดินขนาดเล็ก ส่วนข้อเสียคือค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูงกว่า และยังมีบันไดที่คนสูงอายุอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ ในขณะที่บ้านชั้นเดียวนั้นเป็นบ้านหลังน้อยๆแต่แสนอบอุ่นเป็นที่พักพิงแห่งความสุข มีข้อดีคือค่าก่อสร้างถูกกว่า สะดวกกว่านะครับ แต่ข้อเสียคือต้องใช้พื้นที่มากกว่า และอาจไม่ค่อยเหมาะกับสำหรับพื้นที่ดินขนาดเล็กสักเท่าไหร่ ดังนั้นในการตัดสินใจเลือกแบบบ้านคุณต้องพิจารณาจากงบประมาณ ขนาดพื้นที่ดิน ความต้องการพื้นที่ใช้สอย และสไตล์ที่เราชอบ เพราะบ้านคือสิ่งที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมา มันไม่ใช่แค่หลังคา ไม่ใช่แค่อิฐหินปูนทรายที่เราทำผนังขึ้นมานะครับ แต่มันคือพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นมาให้ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยความรักและความอบอุ่น ไม่ว่าจะเลือกบ้าน2ชั้นหรือบ้านชั้นเดียว หากได้วางแผนและคำนวณอย่างถี่ถ้วนแล้ว บ้านหลังใหม่ของคุณก็จะกลายเป็นสถานที่ที่แสนน่าอยู่สำหรับคุณ และก็ครอบครัว ทั้งยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับชีวิตในอนาคตด้วย แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพจ Facebook ก้าวหน้าบ้านวัสดุไว้ด้วยนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ